สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม War Robot นะ มาจะเล่นกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเครอแป๊บนึงนะครับ เอาดูว่าดับ ไปตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เจอ ผมไม่เจอ โอ้ผมเก่งอยู่แล้วนะเรื่องนี้นะสนุกขอให้ดูรอบนี้คือ รอบนี้ ที่ผมเก่งมันยิงผมไม่ออกเลยนะ โอ้ผมไม่เห็นตัวมัน มานี่เลย Headshot นะ Headshot Headshot เซ่ สังเกตตรงนี้นะท่านผู้ชมโอ้ย ทุกคนสังเกตตรงนี้นะมันจะมีทางเลื่อนตรงนี้อยู่นะครับ อืมเดี๋ยวขอดีเลยแป๊บนึงไม่ได้เดี๋ยวขอดีเลยแป๊บนึง ขอไปแอบดีเลยแป๊บนึงนะครับโอ้โหเขานี่ตัวใหญ่จังเนาะโอ้ย คือคือรถใหญ่มากเลยเกือบใหญ่เท่าเมืองอะครับท่านผู้ชม ครับมันค้าง โอ้ตายแล้ว โอ้ นี่นะมีหลายตัว ผมจะ เอ้า ไอตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยตัวนี้นะครับ ก็เถอะ เดี๋ยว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  อย่ายิง อย่ายิงกู อย่ายิงกู ขอไปแอบก่อนนะครับขอได้เป็นเล็ก เฮ้ย เฮ้ย wait for me แป๊บนึง wait for me please เสียมากจะเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะคือพอผมอัดเสร็จนะ มานี่เลย ถ้าไม่อยากงอพันนี้คือ อันนี้สร้างมาผู้ใหญ่นะไม่ใช่สร้างมา เด็ก ผมจะลองยิงตรงนี้ดูนะ ว่ามันจะระเบิดโอ้ระเบิด รถโคตรเล็ก มาเนี่ยมาเนี่ยไอ้ไอ้เลือดทำไม อ้า What the fuck อะไรเดี๋ยว What the fuck กูตบ กูพังแม่งเลย นี่ไงมึงตายไปเลย headshot ไปเลย แล้วก่อนที่มันจะหมดนะผมจัดการได้นะคือไม่ได้เล่นมาตั้งนานเลยไม่ค่อยเก็บ เดี๋ยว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 ผมนะผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับเป็นเร็วอย่า มึงโดดเลยกูตบไอ้ตบไอ้นี่ ไอ้กูตบชื่อแม่งเลยชื่อภาษาจีนเนี่ยไอ้ภาษาญี่ปุ่น ว่าภาษาจีนกับแม่ช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ โอ้ท่านผู้ชมตายไปแล้ว เออออกจากการต่อสู้ก่อนนะ ทุกคนนะ โอ้ขอไปที่มีคำหยาบนะคือผมขอนี่แป๊บหนึ่ง คือพอผมใช่ไหมครับพอผม ผมจะเริ่มตัวนี้ต่อเพราะถ้าผมแพ้ผมก็จะมาต่อจากตัวนี้พอถ้าผมแพ้ผมก็จะมาต่อแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก่อนอื่นขอตัด ก่อนนะคือลบขอตัดก่อน เดี๋ยวไม่เพื่อให้การมันเป็นสีนาฬิกาหรือว่าเวลานะครับ โอเค คือผมได้กล่องมาแล้ว เปิดดูเจ็ดหมื่นห้าพัน นับเอ อืมตกลง ว้าวเปิดคลิปอยู่ ไม่ดึง นี่ก็ประมาณ นี่ก็ประมาณสองทุ่มสิบสามนาทีนะ สองทุ่มสิบสามนาทีนะครับ มามา ก็อาจจะร้อนหน่อย เครื่องร้อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวผมต้องไป โอ้ผมต้องปรับ เดี๋ยวผมต้องไปปรับอุณหภูมิก่อนนะ โคตรร้อน เออคือเมื่อก่อนนะตอนเด็กๆคือผม อืมยังอายุประมาณตอนเขาเด็กๆอ่ะ ตอนผมตอนอายุประมาณสิบสิบ เก้าปีนะ อยู่ม สี่นะ ตอนนี้ ก็ก็พูดไม่รู้เรื่องโทรกันดูที่โดนโทรศัพท์แล้วเนี่ย น้อง นะยังไม่รู้เรื่องนะคือยังไม่ได้สอน นี่พ่อเนี่ยถาม จากโดนพลัง อันมหาศาลนะ พลังอันมหาศาล เฮดช็อตเฮดช็อต เฮดช็อต คิว คิวหมายถึงว่าฆ่านะ กันอยู่นะ แต่ผมจะเดินทางตรงนี้เลยนะแล้วก็ อยู่นะ เฮ้ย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  เจอพวกกานะ พวกกาโง่สุดมากเลยยิงใส่แป๊บนึง ยิงใส่เลยนะครับ โอ้ย มาครับมาครับจัดการจัดการ ใครอ่ะใคร เอาตก เฮ้ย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 อีสัส หมายถึง เออก็ผมขอพูดก่อนนะคือคือจบเพียงแค่นี้ก่อนนะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด sub กด subscribe กดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมแชร์ เพื่อนเพื่อนที่เคยอยู่ในไลน์แชร์ เขาดูด้วยนะครับแล้วก็สิครับประมาณนี้นะไปแล้วไป แล้วหมายความผมคอมเมนต์ก็ทำอะไรก็บอกก็ได้นะสิครับประมาณนี้ก็ไปแล้วบาย